สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาวาดเป็นตัว ชื่อว่าอะไรนะ อดาจิโอ ใช่ไหม เป็น ตัวที่อยู่กับโซนาต้าใน ใน Little Pony นะครับ มีน้องคนหนึ่งขอให้วาดให้ดู อันดับแรกนะครับ ร่างโครงหน้า เป็น วงกลมก่อน เสร็จแล้วก็ ตัวนี้จะหน้าแหลมๆนะครับ เราก็เติมคางลงไปแหลมๆ แบ่งเส้นส่วนที่เป็นตา แบ่งกลางหน้า เวลาวางตาวางจมูกจะได้ ไม่เบี้ยวนะครับ ต่อมาก็ท่าทาง เราจะเว้นด้านบนไว้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ทรงผมมันจะฟูฟู ใช่แล้วครับ รูปนี้เราจะวาดแค่ครึ่งตัวนะครับ ต่อมาก็เป็น จัดท่าทางนะครับ ให้ยืน ยืนตามรูปที่ดูใน Google นะครับ คือจะยืนเอียงๆ เราก็จะทำท่ายืนเอียงๆไว้ก่อน เอวเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะ เป็นสะโพกออกมา คราวนี้ก็ ทำแขนนะครับ ทำท่าของแขนไว้ ยืดออกมาแล้วก็ จะเท้าเอวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ ยืดออกมานะครับ แล้วก็เท้าเอว ต่อมาก็ อ่ะเอาเป็นท่าทางเสร็จเดี๋ยวเรามาวาดหัวกันนะครับ หัวก็จะเป็นทรงผมกะคร่าวๆก่อน ทรงผมจะประมาณนี้ ตรงแหลมๆนี้ก็อยู่เกือบกลาง แต่ก็ไม่กลาง บางรูปอาจจะกลางนะครับ ผมก็ทำเป็นเหมือนใบไม้ เอ้ยไม่ใช่ผมตา ตาเป็นเหมือนใบไม้นะครับ จมูก ปาก ยิ้มแบบ โกงๆหน่อยนะครับ ดูท่าจะเป็นตัวโกง คิ้ว ขอบตาดำเข้มๆนะครับ เหมือนคนเขียนขอบตา แล้วก็ตา กลมๆ ตากลมๆ แล้วก็คิ้วนะครับ คิ้วจะเป็น ตรง ปลายคิ้วจะหัก คราวนี้ก็ วาดทรงผมนะครับ เราอย่าเพิ่งไปกังวลกับทรงผมที่มันจะหยักๆนะครับ ให้เราวาดลงมาก่อน อันนี้ก็วาดลงมาก่อนนะครับ ข้างนี้ยาวกว่า คราวนี้ก็ ผมบนหัวนะครับ เราก็ต่อ ต่อจากวงกลมขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นทรงแบบ ไม่เท่ากัน แล้วก็มีเป็นที่มัดผม คราวนี้ก็จะเป็น ผมฟูฟูข้างหลังนะครับ จะเอาฟูแค่ไหน ฟูแค่นี้ก็พอ ก็ มาเริ่มเลยนะครับ พอดีน้อง ที่ให้วาดให้ดู บอกว่าวาดผมไม่เป็นนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ เราก็จะขีดเป็นเส้น คราวนี้เราก็จะ วาดออกไป ตาม ให้ ตรงผมหยิกๆนี่เกาะไปตามเส้นของผมนะครับ จะมีกี่หยิกกี่หยักก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือน เราก็วาดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลายสีเหลืองตรงผมนะครับ อันนี้ก็จะมีลายเหมือนกัน นี่ก็จะมีผมหยิกๆอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีลายสีเหลือง คู่กันมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผมที่ปกมาข้างหน้า มีเส้นเล็กๆเป็นผมหยิก คราวนี้เราก็มาทำผมที่หยิกตรงนี้นะครับ หยิกหนึ่งครั้ง ผมที่หยิกก็จะไต่ไปตามเส้นที่เราวาดโครงสร้างของผมนะครับ นี่ก็ ค่อยๆวาดไปนะครับ โอ้ ปากเอ้ย ดินสอหัก อ่า นี้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพอลงหมึกแล้วจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนของลำตัวกันนะครับ เราก็จะวาดเป็นเสื้อ แล้วก็แขนเสื้อนะครับ วาดเป็นแขนไปก่อนดีกว่า เพราะว่าพอมาใส่แขนเสื้อมันจะ ดูง่ายขึ้น แขนนะครับ มี เป็นอะไรเอ่ย กำไลหรือผ้าพันแขนนี่แหละครับ แล้วก็นิ้ว สี่นิ้ว ที่เป็นสี่นิ้วเพราะว่า นิ้วโป้งจะอยู่ข้างหลังนะครับ พอมีแขนเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะวาดแขนเสื้อได้ง่ายนะครับ เสื้ออีกข้างหนึ่งก่อนจะวาดเสื้อเราวาดแขนก่อน แขนอีกข้างหนึ่งนะครับ แขนอีกข้างหนึ่งก็จะมี มือเอ่ยมีปลอกแขนเหมือนกัน แล้วก็วาดมือ แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อแหลมๆ แล้วก็มี แขนเสื้อป่องๆ แล้วก็ มีแขนเสื้อนะครับ เสื้อข้างในเป็นเหมือนเสื้อเกาะอก แล้วก็มีสร้อยคอ มีเพชรเป็นรูปหกเหลี่ยม สีแดง เข็มขัด เข็มขัดฝังเพชร มองเห็นไหมเอ่ย เข็มขัดเห็นอยู่นะครับ มีเพชรเป็นหัวเข็มขัด เป็นเพชรจริงๆ ด้านนี้ แล้วก็ ฝังเพชรเป็นกลมๆ อ่า ประมาณนี้นะครับ ล่างเส้นดินสอ ดูออกกันไหมเอ่ย ถ้าดูไม่ออกเดี๋ยวเรามาตัดเส้นกันนะครับ ตัดเส้นปากกา เราจะ ตัดเส้นส่วนที่เป็นผมให้ดูนะครับ โครงหน้า อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาปากกาเล็กมาตัดเส้น รายละเอียดนะครับ อันนี้เอา ผมส่วนอื่นๆก่อน โอ้ ลืมไปว่า เชือกที่ มัดผมจะมีหนามนะครับ เราก็วาดหนามไปก่อนแล้วเราค่อยมาเติมส่วนที่เป็น เชือกมัดผมนะครับ แล้วต่อไปก็ ผมที่อยู่ด้านใน เป็นชั้นด้านในนะครับ หยิกๆอยู่ด้านใน แล้วก็ ผม ที่เป็นหยิกๆอยู่ด้านนอก ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะ เป็นไปตามเส้นดินสอไหม เราก็ลากไปเลยครับ หลุดจากเส้นดินสอไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ เราก็ได้ทรงผมแล้ว เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆจะใช้ปากกาเล็กนะครับ ต่อมาก็เป็นตัว เสื้อผ้า เขาว่าตัวนี้เป็นหัวหน้าของโซนาต้า แต่ทำไมคนพูดถึงโซนาต้าเยอะกว่า ตัวนี้มันไม่เด่นเท่าโซนาต้าเหรอครับ ถ้าใครดูแล้ว ช่วยอธิบายตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าที่พี่ดูยังดูไม่ถึงตอนนี้เลย ยังไม่รู้จักเลยว่าตัวนี้คือใคร มือ เอาเป็นนิ้วติดๆกัน นะครับ เพราะว่าปากกาเราเส้นใหญ่ ต่อไปก็ เข็มขัด สะโพก ส่วนของหน้าจะใช้ปากกาเล็กนะครับ กับลวดลายที่ผม ปากกาเล็ก มาเขียนลวดลายที่ผมกันก่อนดีกว่า หมึกมันค่อนข้างซึมอย่างรุนแรงนะครับ ปากกาเล็กอันนี้ ยังไม่มีเวลาไปหาปากกาอันอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ ปากกานี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับกระดาษแบบนี้ กระดาษนี้มันเป็นกระดาษบางนะครับ พอหมึกซึมลงมามันก็จะทะลุทะลวงรุนแรงมาก ถ้าลองใช้กับกระดาษอย่างกระดาษร้อยปอนด์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เอาโมดไปมัน permanent ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ทรงผมเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่รายละเอียดหน้าตา ดวงตารู้สึกจะวาดให้โตได้อีกนะครับ โอ้ย ปากกากินกระดาษ แล้วก็ดวงตานะครับ กลมๆ ตาดำ หมึกมันซึม ตาดำนะครับ หมึกมันซึมกระจายแรงมาก ดูเหมือนตาเหล่เลยนะครับ แล้วก็ปากนี่นะครับ ชื่ออะไรหึตัวนี้ชื่อว่า อดาจิโอ นะครับ เป็น เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าของโซนาต้า ก็เสร็จแล้วนะครับ ดูแล้วเข้าใจไหมเอ่ย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบได้แล้วครับ สวัสดีครับ